สวัสดีครับ พบกับ ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยเรามี หัวข้อที่น่าสนใจอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวทางจิตวิทยาเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งเราเองเนี่ย ถ้าผมพูดถึงนะ ทุกคนก็คงจะนึกออกเหมือนกันว่า เออ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ เหตุการณ์อะไรนะฮะ ลองนึกตัวเองอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆ เมืองใหญ่ๆที่มันมีแต่คนแปลกหน้าครับ คือคนเยอะมากนะ แต่เราไม่รู้จักกันเลย แล้วเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ คับขัน มีคนตกอยู่ในอันตรายหรือได้รับความยากลำบาก แต่เราไม่รู้จักเขาอะครับ คิดว่าจะมีคนไปช่วยเขาไหมครับ หรือเอาเป็นเราก็ได้ เราจะไปช่วยเขาไหม ถ้าเขากำลังลำบากอยู่ แต่เราไม่รู้จักเขานะ ใน ทางจิตวิทยาเนี่ย เขามี เขามีการพูดถึงนะว่า ความรู้สึกอยากช่วยเนี่ย มันจะน้อยลง สวนทางกับจำนวนคนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในสังคมที่มีคนเยอะๆเนี่ย ความรู้สึกอยากจะยื่นมือเข้าช่วยเนี่ย มันจะน้อยลง นะครับ อันเนี้ยมันมีคำอธิบาย หรือมันมีคำเรียกอยู่เหมือนกันนะฮะ เขาเรียกสถานการณ์เนี้ยว่า bystander effect นะครับ เมื่อเราเป็นคนที่รู้เห็นเหตุการณ์แต่ ไม่ช่วยครับ มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆนะครับ อย่างกรุงเทพอย่างอะไรเงี้ย พอพูดถึงตรงเนี้ยผมนึกถึงหนังเรื่องนึงที่เคยดูนะ ชื่อเรื่องว่า Collateral นะครับ นำแสดงโดย ทอม ครูซ นะ แต่ว่า ทอม ครูซ ไม่ใช่พระเอกนะ ทอม ครูซ เป็นมือปืน เป็นผู้ร้ายนะครับ ในเรื่องเนี่ย ทอม ครูซ เขาก็จะจ้าง คนขับแท็กซี่คนหนึ่งนะ ซึ่งนำแสดงโดย เจมี่ ฟ็อกซ์ นะครับ ให้พาเขาไปตามที่ต่างๆ เพื่อไปไปฆ่าคนตามใบสั่งอ่ะ เออ เขาเป็นมือปืนเนาะ ซึ่งเจมี่ ฟ็อกซ์ ก็ไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยหรอก แต่จับพลัดจับผลูก็เลย อีลุงตุงนางกันสุดท้ายก็ อ่า ตอนจบ เออ จะพูดถึงหนังตอนจบนี่ถ้าเกิดใครไม่เคยดูนะครับ เรื่อง Collateral นี่กดข้ามไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นสปอยไปนะครับ คือตอนจบเนี่ย ทอม ครูซ ก็ ก็ถูกยิงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือตาย แต่ว่าไปนั่งตายอยู่บนรถไฟฟ้าครับ อ่า ตอนเช้ามืดของ ของหนังคือหนังคือมันกินเวลาประมาณหนึ่งคืนน่ะ แล้วทอม ครูซ ก็ตายตอนเช้ามืดพระอาทิตย์ขึ้นพอดี แล้วในหนังเนี่ย ทอม ครูซ เคยพูดถึงความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ครับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครรู้จักใครเลย ไม่มีใครคิดจะสนใจเรื่องราวของใครเลยในเมืองใหญ่นะครับ แล้วเขาก็เลยตั้งคำถามตอนนี้เขาจะตายบนรถไฟฟ้าว่า จะมีใครสนใจเขาไหม ว่าเขาอะนั่งตายอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ อันนี้นะครับมันเป็นการสะท้อนปรากฏการณ์อย่างหนึ่งในสังคมนะครับ ที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยมีความคิดหรือความอยากที่จะทำเนี่ยในลักษณะของการเพิกเฉย ยิ่งมีคนรู้มีคนเห็นมาก เราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะมีใครสักคนเนี่ยเข้าไปช่วยเอง ความอยากช่วยมันจะลดลง ลดลงไป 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 จนกลายเป็นเมืองที่ ไม่มีใครรู้จักใคร เป็นเมืองที่ไม่มีใครช่วยใครนะครับ มันเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่า จริงๆมันมีอีกคำนะ เขาเรียกว่าการกระจายความรับผิดชอบ คือยิ่งคนเยอะ ความรับผิดชอบก็ถูกกระจาย กระจาย กระจายไป ความอยากทำมันน้อยลง น้อยลง ความรู้สึกรับผิดชอบมันก็น้อยลง น้อยลง เขาเรียก diffusion of responsibility นะฮะ หรือเกี่ยงนั่นเองอะ พูดภาษาไทยง่ายๆนะฮะ มันจะเกิดความเกี่ยงมากขึ้น ยิ่งจำนวนคนเยอะขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์แบบนี้โอเค มัน มันคอมมอนมากในสังคมนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะเกิดความช่วยเหลือได้ ถ้ามันมีปัจจัยอื่นๆเข้ามา มา มา เขาเรียกว่ากวนระบบนะครับ หรือทำให้มันแตกต่างไปจากเดิม ยกตัวอย่างนะ เช่น ผมบอกว่าเมืองใหญ่เนี่ยคนไม่ค่อยช่วยกันถูกไหม ต่างคนต่างรู้สึกไม่ได้รับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น อันตรายนะครับ แล้วทำให้รู้สึกว่าทุกคนต้องรับผิดชอบนะฮะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่จะมีคนตายครับ อันเนี้ยมันจะเป็นแรงกระตุ้นให้คนเนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยมากขึ้น เช่น เราเห็นคนตกลงไปในน้ำอะครับ แม่น้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาว่ายน้ำไม่เป็น แล้วเขากำลังจะตาย อันเนี้ยเป็นสถานการณ์ที่อาจจะกระตุ้นให้เราเนี่ยต้องกระโดดลงไปช่วยเขา ถ้าเรามั่นใจว่าเราช่วยได้นะครับ มันจะไม่เกี่ยงกันละ เพราะว่าถ้าคนคนนั้นตายไปแล้วเราเป็นพยานเห็นอยู่ตรงนั้นว่าเราปล่อยคนคนนั้นให้ตาย เราจะรู้สึกว่ามันเป็นบาปครับ และเราจะรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอาจจะเป็น เอ่อ สถานการณ์หนึ่งที่จะเปลี่ยนให้เราเนี่ยมีความ มีความรับผิดชอบ หรือมีความ อ่า เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันเลยก็ตาม หรือในบางสถานการณ์ที่มันมีความไม่แน่ไม่นอน หรือความไม่ชัดเจนนะครับ เช่น ถ้าเราเห็นสามีภรรยากำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยมันคือเหตุการณ์ที่มันไม่ชัดเจน คือเราไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปช่วยแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ไหมนะครับ หรือมันอาจจะกลายเป็นไปยุ่งวุ่นวายชีวิตเขาหรือเปล่า สถานการณ์ยิ่งคลุมเครือเท่าไหร่เนี่ย โอกาสในการที่เราจะช่วยเหลือกันมันยิ่งน้อยลงนะฮะ หรือมันจะมีลักษณะแบบนี้ คือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์นั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้จักเขานะฮะ เราจะมีความรู้สึกอยากไปช่วยมากกว่า กว่าที่เราไม่รู้จักเขา เช่น ถ้าเป็นคนข้างบ้าน คนเคยเห็นกัน คนจำหน้าได้ เคยเจอกันบ่อยๆ ตอนรอรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกผูกพันกัน โดย อ่า อาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ และเมื่อไหร่ที่เราเห็นคนเหล่านี้ตกทุกข์ได้ยาก เราจะมีแนวโน้มจะช่วยเขามากขึ้น หรือถ้าเราอยู่ในละแวกนั้น เรารู้จักสถานที่ต่างๆในนั้นเป็นอย่างดี แล้วมีคนเนี่ยป่วยไม่สบายต้องการไปโรงพยาบาล แต่เขาไม่รู้ทางไปนะฮะ แบบเนี้ยเราจะมีความอยากจะช่วยคนคนนั้นมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเรารู้ทางไง เพราะความช่วยเหลือเราเนี่ยมันจะง่ายสำหรับเรา แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเขา อันนี้ based on ความคิดของเราเนาะ งั้นโอกาสที่เราจะช่วยเขามันก็จะมากขึ้น ดังนั้นนะครับ ไอสถานการณ์หรือ bystander effect เนี่ยมันอาจจะเกิดมากเกิดน้อย ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ บนพื้นฐานของพฤติกรรมนะครับ พวกเราเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยเหลือกันน้อยลง ถ้าเรามีจำนวนคนมากขึ้น อันนี้คือ คือ คือเบสิกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมจะพูดคืออะไรนะฮะ การเพิกเฉยตรงนี้มันทำให้ความช่วยเหลือของคนในสังคมเนี่ยมันน้อยลงน้อยลง เพราะว่าคิดว่าธุระไม่ใช่ หรือเดี๋ยวก็คงมีคนไปช่วยเขาเอง แล้ว แล้วถ้าทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันหมด แล้วใครจะช่วยใครอะครับ เวลามีเหตุการณ์จริงๆ บางประเทศเนี่ยเขาก็เลยเขาเรียกว่าทำเป็นกฎหมายขึ้นมานะว่า ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถช่วยเหลือใครได้ แล้วเราไม่เดือดร้อนหรือไม่ได้รับอันตราย แต่เราเลือกที่จะไม่ช่วย เราจะมีความผิดนะครับ เขาเรียกว่ากฎหมายพลเมืองดี อ่า นะฮะ ถ้าเราไม่ช่วยใน ในสถานการณ์ตรงนั้น เราอาจจะมีโทษปรับหรือจำคุกก็ได้นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น เป็นเขาเรียกว่ากระบวนการหรือวิธีการในทางกฎหมายที่จะช่วยให้มันเกิดความช่วยเหลือนะฮะ ไม่ให้มันเกิด อ่า bystander effect แล้วมันไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลย ไม่มีความช่วยเหลือกันเลย กลายเป็นสังคมที่มีแต่คนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ในปัจจุบันนี้ที่เรามีโลกทั้งออฟไลน์ออนไลน์เนี่ย ไอ้พฤติกรรมพื้นฐานตรงเนี้ย มันก็เริ่มไปส่งผลกระทบในออนไลน์ด้วย เมื่อเราเห็นการบูลลี่ เราเห็นการใช้ความรุนแรงในเชิงคำพูด บางทีเราก็ทำเป็นเฉยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าธุระไม่ใช่ เราแค่แวะมาอ่านโซเชียลเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นพฤติกรรมเดียวกันกับที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนี่แหละ ความเมินเฉยหรือเพิกเฉยต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ มันก็เลยทำให้เกิดการใช้สังคมออนไลน์ที่มันไม่ถูกต้องนะครับ แล้วจริงๆแล้วสังคมนี้มันเข้าถึงเยาวชนเข้าถึง น้องๆเด็กๆนะฮะ ซึ่งถ้าเราไม่มีการปรามหรือไม่มีการ ช่วยกันสอดส่องดูแลเนี่ย มันก็จะเกิดวิธีการใช้งานโลกออนไลน์ที่มันผิดเพี้ยนไป แล้วมันก็จะเกิดสังคมที่ มีคนได้รับผลกระทบ มีคนได้รับอันตราย มีคนเดือดร้อน และไม่มีคนช่วย นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือเราจะอยู่ในสังคมแบบนี้เหรอ วิธีการในการที่เราจะสร้างสังคมที่ดีมาได้จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะฮะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการฝืนพื้นฐาน เราอาจจะต้องพยายามมองตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แล้วพยายามหาวิธีการ ในการที่จะเข้าช่วยเหลือ ในรูปแบบต่างๆที่เรา ที่เราไม่เดือดร้อนนะครับ คือไม่ได้ว่าเขายิงกันแล้วเราจะไปกระโดดบังกระสุนให้เขาอย่างนี้มันก็เกินไปเนาะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นพวกข้อความไม่ดี การโพสต์ที่หมิ่นเหม่จะผิดกฎหมายหรือสร้างความเดือดร้อนเนี่ย ผมว่าการกด report มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ ผมก็ทำบ่อยเวลาที่ไปเจอแบบโพสต์ที่มันไม่เหมาะสมอ่ะ ผมก็กด report แค่นั้นเอง นะครับ แค่นั้นก็ถือว่าเราเราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วนะครับ เพราะงั้นมันอยู่ที่เราอะครับ ถ้าเราจะปล่อยตัวเองไปตามสัญชาตญาณให้มันเกิด bystander effect ในสังคมใหญ่ๆ โอเค แต่ว่าเราจะอยู่กันแบบนั้นจริงๆเหรอนะฮะ ผมเองคนหนึ่งอะผมรู้สึกว่ามัน มันดูเหงาๆเกินไปอะครับ คนมักจะบอกว่าเมืองใหญ่มันเหงา มันเหงาจริงๆนะฮะ ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว และถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไป แล้วก็จะเหงากันไปทั้งเมืองอะครับ ผมคิดว่า สังคมที่ดีชุมชนที่ดีมันควรจะเป็นสังคมหรือชุมชนที่ทุกคนเนี่ย พยายามที่จะช่วยเหลือกัน พยายามที่จะสร้าง สร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ แบบต้องรู้จักสนิทกันหรือไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่า เป็นสังคมที่พร้อมจะช่วยเหลือกันเมื่อใครตกทุกข์ได้ยากหรือลำบากอย่างนั้นมากกว่า นะครับ เพราะงั้น ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่าอยากเห็นแบบนั้นครับ แล้วผมคิดว่าท่านผู้ฟังทุกคนช่วยได้ เล็กๆน้อยๆรอบๆตัวเรานะครับ ทำให้เห็นว่าสังคมนี้เราไม่ได้ทิ้งกัน เราไม่ได้ ต่างคนต่างอยู่เนาะ เมื่อเหตุการณ์ที่มันแย่ๆร้ายๆเกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าเราทุกคนสามารถช่วยกันได้ครับ ก็เลยตั้งใจจะนำหัวข้อ Bystander Effect มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นั่นเองนะครับ ต้องขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีครับ แล้วพบกับ ajeerang พอดแคสต์ได้ใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้สมควรแก่เวลา แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ